เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมแทนนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Eternal Night Five Nights Freddy นะครับ วันนี้ผมมากับเพื่อนคนหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่อเปาครับผม
อ่าชื่อปอนะครับ เขาชื่อปอสร้างแล้วบรอ
ได้เลย bro
Let's start bro
ไม่รู้เหมือนกันว่ะเพิ่งลองกัน
เฮ้ย มีแอนิเมชันเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ไอคนข้างหลังนี่คุ้นๆนะ ใครวะ ไม่ใช่
ใครวะ
คนข้างหลังฉันอะ เอ้าใครเนี่ย เอ็งใครนี่
พวกเองคือใครวะ
ตัวประกอบ
ไม่เห็นคุ้นหน้าเลย skip ได้เหรอเอ้ยยังไม่
แต่
skip ด้วยเดี๋ยวดูแอนิเมชันก่อน
ใช่ ดูแอนิเมชันก่อน เสพบรรยากาศ
โอ้โหแล้วพวกเราอ่านอังกฤษไม่ออกเลยนะเว้ย
<laughs>
โอ้ยเหมือนกับว่าเรามาแบบล่าท้าผีอย่างเงี้ยวะ
เหมือนเราไปโจรอะล่าท้าผีแล้วก็เป็นโจรด้วยเหมือนกัน มาในร้านพิซซ่าที่ร้านแล้วมั้ง
อืม
เพราะว่า
อุ้ยแอนิเมชันต่อไป
พอดูจากแล้วเนี่ย ดูจากป้ายมันเอา มันเอารูปแบบของพื้นที่ของ FNAF ภาคคนแสดงภาคแรก
อ๋อเฮ้ยมีซื้อของด้วย confirm เลย
ใช่มีซื้อของด้วย
อุ้ยเกมเริ่มแล้วครับ
เฮ้ยมี เฮ้ย มีสอนเล่นด้วย อ่าถ้าเจอหุ่นนะครับแล้วก็เข้าไปแอบในตู้ อ่า ปั่น music box โอเค มีพับเป็ด แล้วก็หาของ หาฟิวส์ แล้วก็มีประตูใช้
ครับผม
อับโบร
เฮ้ยแทนแทนมานี่
อะไร
แทนมานี่มีมีไฟฉาย
มีไฟฉายมีไฟฉายเว้ย เกมดีไฟฉาย
ใช่
โอ้
ไป
ไม่น่าแปลกที่มันจะล้าขนาดนี้
เฮ้ยแทนภาพกูไม่โหลดว่ะ
เฮ้ย โหยิงอยู่กันครบเลยสามตัวน่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
แบบแม่งเดย์อันนี้อะไร เฮ้ยตรง
สวัสดีครับทุกคน
เฮ้ย ตรงนี้ซ่อนได้
หึซ่อนได้เหรอ
เออ ซ่อนได้
เฮ้ยหรือว่า
เหมือนว่า
หรือว่า
หรือว่าอาจต้องซ่อนนะ มีฟิลด้วย
ตรงนี้มีอะไรอ่ะมีฟิลอ๋อมาใส่
ใช่ใส่
ใส่แล้วก็ โอเค
เรียบร้อย
ก็มี quest ครับ คือไปที่
ไปที่ Security Room
Security Room ไป let's go ทุกคน
ห้อง
ไปทางไหนวะ
ใช่ เราไปทางไหนอะ
อ๋อนี่มีมีมีทางบอกมีทางบอกนี่
อ๋อ แมปดีมีบอกทางแหละ
นี่มีท่อด้วยวะ
เฮ้ย
มีท่อ
ท่อวะ เฮ้ย เสียงแก้วเหรอ
อันนี้คือ <coughs> เสียงแก้ว
เสียงแก้วแตก
อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
Security Room อ่า complete แล้ว
ครับ
Here you are camera โอ้ยคืนที่หนึ่ง แล้วคือแบบ
โอ้ย
อะไรครับเนี่ย กล้องอย่างเยอะครับน้องๆ
ครับผม เฮ้ยผมเจอ lockpick ไว้ทำอะไร เดี๋ยวคุณแทนคุณแทนมานี่คุณแทน
อะไรอะไร
ผมเจอ lockpick นี่นี่นี่ในมือในมือ
เฮ้ย ขายสกรูเหรอ
<coughs> น่าจะใช่อะ
น่าจะเอาไปใช้อะไรสักอย่าง
อืม เราเดินสำรวจไหม
เดินสำรวจก็ได้ มันมัน
มา let's go
free roam อ่ะ มัน free roam อ่ะ เฮ้ย โอ้โห มีถังขยะตรงนี้ด้วย มีให้แอบ แต่ไฟฉายมันก็มีแบตด้วยนะมี
ผมบอกว่าเวงมากเฮ้ยมีแก้วห้ามเหยียบนะแก้วน่าจะห้ามเหยียบ
อ่ะ โอเค แก้วน่าจะห้ามเหยียบ เออ เออ กูไปแล้วไอ้น้อง
แทนกูกลัว
ไปแล้วพี่ชาย
มันมันเดินไปไหนอะมันเดินเหมือนเดินไปหลังเวทีนะ
หลังเวทีเหรอ
เมื่อกี้โอ้
มันไปหลังเวทีอ่ะ
<coughs> เอ้ยแต่ว่าตอนแรกอะเขาแนะนำมาเหมือนว่าให้ไปกดพับเพจด้วยวะ
ใช่ เหมือนให้เราไปกดพับเพจด้วย อาจารย์เอ๋
ต้องกลับไปในห้องถูกไหม
ใช่
<coughs> โอเคไหม ตรงนี้มีอะไรเนี่ย
อะไรอะ
เฮ้ยมีกล่อง
กล่อง
คุณแทนมีกล่องคุณแทนนี่นี่กล่อง
อันนี้น่าจะต้องใช้กุญแจ
อืมมันล็อกอยู่อ่ะ อันนี้อุ้ย
อันนี้
ตุ๊กตาเต็มเลย
โอ้ตุ๊กตาเต็มเลย นี่ก็ที่ซ่อนไม่ได้เหมือนกัน
แล้ว bonnie เดินมาไหนอ่ะ
ก็คุณบอกว่ามันไปหลังเวทีไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่มันจะเดินไปมาไหนอ่ะ มันจะมาเดินมาหาเราไหมเนี่ย
ไม่แน่ใจ
โอ้
ไม่รู้ว่าคนสร้างมันเซต เอ ไอ ให้มันฉลาดเปล่า
ไม่มีท่อ
มีท่อเอ้ยคุณมีท
ต้องเปิด
ี่ไขน็อตไม่ใช่เหรอ
อืมอ่าโอเคเดี๋ยวลองก่อนนะ
ได้เลย
เอ้ยไขได้
อันนี้มันห้องอะไรอ่ะ
ห้องนี้
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ เขาปั่นเลยเหรอ
ฮะ อะไร
ปั่น
พับเพชรเหรอ
เออปั่นพัดไปแล้ว
หรือว่าตรงนี้คือที่ของพับเพชร
ใช่ เพราะว่า
นี่ไงคนดู
เสียงมันมาขนาดนี้แหละ
เฮ้ยเฮ้ยแทน bonnie แทน
หลบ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  หลบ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 
หลบไหนอ่ะ
หาที่หลบเอาตัวใครตัวมันอ่ะ
พี่เดี๋ยวนะ ชิก้าอีกตัวนึงนี่ เห็นปะ
โอ้โหเขาเขาหาที่อื่นหาที่หนึ่ง
เข้ามาห้องนี้ก่อน
เข้าห้องนี้อย่าเหยียบแก้วนะเหยียบแก้วอย่าเหยียบแก้ว
แบตเตอรี่ไฟฉายหมดว่ะ
จะใช้เยอะ มีจำกัดด้วย
มันจำกัดใช่ เออ แทนทำอะไร
ไอ้เปา เปา เหยียบแก้ว
ฉันไม่ได้เป็นคนเหยียบ
เปามันเดินมาแล้ว
หนีดิ หนีหนีมานี่
จำไว้มันมีที่จำไว้มันมีที่ซ่อนอยู่
อะไรอ่ะ Puppet have no power เราไม่มี power เหรอ
no no feel เฮ้ยมันเดินมาแล้วมันมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วมันเดินห้องมาแล้ว
เอาฟิล นี่นี่ เราไม่มีฟิล แน่ครับ ข้างหน้ามี bonnie ครับ
โอ้โหข้างในมีมิชิก้าในโอ้โห
ข้างหลังมีชิก้า
พี่ชาย
พี่ชายไม่เอา
พี่ชายเข้าไปเข้าไปบอกให้เข้าไป
เข้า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 
ไอ้เหี้ย
รอดปะ เฮ้ยตามมา
กูไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย
ใครอยู่ก็อยู่ไม่อยู่แล้วหนึ่ง
คุณแทนละรอดไหม
รอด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 
ผมเจอฟิลผมเจอฟิลหนึ่งอันนะ
ผมแอบผมแอบอยู่ในตู้
ครับผม เฮ้ยชิก้า
โอ้
คุณแทนนะผมตายแล้ว
อย่า อย่าตายโอ้ พี่ชาย
เอาจริงๆว่าเมื่อกี้เกือบกิน
พี่ชายตายทำไม
โห มุมมองคุณนี่แบบโคตรมืดเลยนะ
มืดสิอุ้ย เหยียบแก้วอีกเหยียบแก้วอีก
เหยียบแก้วเหรอ
เออใช่เหยียบแก้วเมื่อกี้
เราต้องไปหาฟิลอ่ะใช่ไหม อุ้ย
กลบไปก่อนเลย มันอยู่ตรงหน้าแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รีบหาฟิวครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โหใกล้มากมือมันทะลุมือมันทะลุ โหค่าโหค่าไซเนตี้กูลด โอ้ลดเลื่อนลดด้วย
งานหยาบนะครับคุณแทนนะ
งานหยาบจริง เฮ้ยเลือดแต่เลือดลดอะโหเกือบตายแล้วมั้ง มันมีค่า sanity ด้วยอะ
อืม งั้นตอนนี้คือเราต้องหาฟิวให้คุณแทน
ใช่ ต้องหาฟิว
ให้ครบสามอัน
ให้ครบสามอันอะเราก็จะหาได้ไหมนะ
เฮ้ย
ชึบแอบเลย
เห็นว่ามันเดินไปตรงท่อ
ใช่มันเดินไปตรงท่อ มันมีปะโอ้ย มันเลื่อนได้นี่หว่า อาจารย์เอ๋
ชิก้ายืนอยู่ข้างหน้าท่อคุณมีเศษแกะ
ไม่ทันแล้ว <laughs>
ท่อท่อ
ทอทอทอปลอดภัยปลอดภัย มีใส่แก้วมีใส่แก้ว
เปิดไประวังนะชิก้าอยู่ข้างหน้าห้องอะผมเห็นอยู่อย่าเปิดเลย
ไอ้สัตว์ ไม่คิวถูกแล้วกู
เมื่อกี้เงียบจัดอะ
คิดว่ามันบั๊กปะ
น่าจะบักว่ะอุ๊ยไปได้เนี่ยอุ้ยจับ
สัตว์เฮ้ย
อุ้ยมันเข้าท่อเหรอฮะเสียง
ไปแล้วเยี่ยวไปแล้วไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
หาฟิวแต่ว่าหาฟิวจากไหนอะคุณ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยมีคอยด้วย
คอย
มีแบต
เหรียญเหรอ
ใช่น่าจะเป็นเหรียญ
แบตเตอรี่ อืม
เฮ้ยอะไร
อุ้ย
เย็ดเคตกใจหมดเลยโอ้โห
เหี้ย อ๋อ
มองไม่เห็นเลยจริง
แก้ว
ๆโอ้เศษแก้วโอ้เยอะจัง
แก้วเต็มเลยตลอดทางเนี่ย
อืมแก้วเต็มเลยอะ
เฮ้ย
เฮ้ยฟิว
นั่นฟิวแต่ว่าต้องหาครบสามอันนะ
หายครบสามอัน
นี่มันแค่หนึ่งในสามเอง
เจอที่แงะด้วยวะ
ที่ไงเป็นครีมหรือเปล่า
คล้ายๆเหมือนครีมอ่ะพูดไม่ออกจริง
อืม
แอะ
เฮ้ยเมื่อกี้หันหลังไปเห็นเห็นแล้วปะ
เอาละ เห็นดิ
นั่น
พวกทอย animatronic อ่านในเรื่อง แล้วก็ไม่อ่านเรื่อง
อืมอย่างเงียบอย่างเงียบ
เออ โอ้หาที่หลบก่อนเลย
ยับตอนนี้เขาต้องหาฟิวแล้วนะ
เราต้องหาฟิวแล้วอะ เราแยกย้ายหาฟิวอะพยายามอย่าตายนะ
ผมเจอแล้วครับหนึ่งอัน
เฮ้ย
เจอไวมาก
มันเดินมาแถวผม
อุ้ย ผมเจออีกอันหนึ่ง
มาเข้ามาทางห้องผมผมว่าตาย
โอเคตายไหม
ตาย เนี่ย ประตูเนี่ย เนี่ยมันมีมันมี ในห้องนั้นเหมือนมีตัวอะไรสีขาวปั๊บมา เฮ้ย ตัวเดินมา bonnie เดินมา
เฮ้ยปิดปิดปิด โอ
นี่ไงเนาะ
้ ย ฮะมันทำอะไร
เปิดประตูได้
เฮ้ยเอ้ยปิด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 
หันหันหัน
โอ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวนะไฟกระพริบ
ดุมาก ดุมาก
ไฟ ไฟกระพริบ
ดุมากอะ
อืมปิด เฮ้ยเราต้องวิ่งแล้วว่ะไฟมันกระพริบอ่ะเหมือนมันเหมือนมันแบบเออ
ต้องวิ่ง ไปกาแฟโอ้ไม่ทันแล้ว
ไม่ขาดคำเลย รีบไป
ถ้าเกิด ถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นเราก็ต้องเนี่ยใส่แก้วใส่แก้ว
อุ้ยแก้ว
มีมีห้อง
ชิก้ามันอ่ะไม่ใช่
มีตู้ป่ะ มีตู้ให้หลบอยู่
ตอนนี้คือเราต้องผ่านทางห้องน้ำไป
ใช่เราต้องผ่านทางห้องน้ำเว้ย
อุ้ย
แอบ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 อย่าดันดิอย่าดันดิ
ไปสิ
ให้แอบห้องน้ำได้ก็แอบไปแล้ว
ทำไมประตูปิดเองวะ
เฮ้ยมันเดินมามันเดินมา เสียงตีนเสียงตีน
นี่ด่วนด่วน คิดผิดปะเนี่ยที่เราเข้ามาเนี่ย
ไม่รู้ คนนำก็เองนี่แหละ
รีบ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 ไปรีบไปรีบไป
เฮ้ยมันเดินมานะ
อุ้ย
เข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะเข้าไปก่อน จังหวะนี้ วิ่งเลยวิ่งเลย ไม่สนไม่สนอะไรแล้วไม่สนอะไรแล้ว
จริงเหรอ ไปแล้ว อุ้ยตรงนี้ bonnie คุณ
วันนี้วันนี้
ฟิวอีกอ่ะโอ้ยหลายเรื่อง หลายเรื่อง
หลายเรื่องหลายเรื่อง ได้แปด แบ็คครอบ
ครับผมเอ้ย
แปดไม่ครบสองก่อน
เจอฟิวอันแรกแล้ว
เจอฟิวแรกเจอฟิวแรก
ใช่ใช่
ทำเวลาทำเวลาหน่อย
รีบหานะ
มันน่าจะส่องสว่าง อุ้ยยิดเคตกใจหมดเลยท่อดังมาโถ เฮ้ยเจอฟิวสุดท้ายพอดีเลย
ตกใจไปเลย
กลับไปที่ปั่นไฟ
ใช่เหรอ
ไปที่ฟิวเดี๋ยวผมจะเดินไปทางนั้นอะ
โดนช็อต คืออะไรเนี่ย
เฮ้ย bonnie มันตามใครอะ
ติด
อ้าวเรียบร้อย
โอเคโอเคใส่ละใส่ละ
ใช่ละ ไปนู่นดิ
ใช่ใช่
มันอยู่ตรงไหนอะ
มามาห้องใส่ฟิว
ห้องใส่ฟิวกูก็ต้องเดินกลับดิ เดินมาคนละที่เลยเนี่ย
เอ้า เอ้า เร็ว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 
โอเคจะรีบจะรีบ
โอเค เออแล้วพับเพชรอ่ะ
พับเผ็ดดูแล้วดูแล้วนะ ไม่คือแบบ
รีบมารีบมา
คือแบบมันจะเดินคนละทางกูจะเดินสวนกับทางของกูไง
อุ้ยพับ
ไปนึงกำลังไป
โอ้อยู่หน้าห้องฟิวเกือบโดน
โอ้ยเห็นพอดีเป๊ะ
โอ้โหย
มึงเดินไปยังมึงอยากแคมป์
เดินไปแล้ว เฮีย
เฮ้ยมึงเดินกลับมาป่ะ
ไม่นะ เร็ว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 
เอาไปนึง มึงจ้องอยู่จ้องอยู่ มันเดินไปแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเคโอเคแล้วรีบไปนะ ไฟ
ใส่เปิดคันโยก
ไป
ไปสวยสวย กลับห้องกลับห้องกลับห้อง
ไม่กลับไปเอ้ยกลับ กลับ
ไม่กลับทำไมเล่า เฮ้ยแต่ต้องไป ไขร้านไขร้าน
ใช่ไงต้องกลับไปขายร้าน
เฮ้ยไอ้เหี้ยไปคนละทางแม่ง เฮ้ย bonnie อยู่แถวนี้
เฮ้ยมันออกมาแล้ว
โอ้แย่ละกู ไปเร็ว แน่
ผมคิดเองบอกทำไมได้ยินเสียงกระซิบ
ไม่รู้อะ ผมไม่ได้ยินอะไรเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยดูดิ
<laughs>
<laughs> โคตรหลอนอะ
ผมดูไม่ ผมดูไม่ได้มันใช้แค่หนึ่งคนดูอะคนดูอะคนดูอะ ใส่ไปแล้ว
ไป
เหลืออันเดียว
อีกอันหนึ่งก็รีบหา หลักๆแล้วเหมือนอีกอันหนึ่งจะอยู่
เฮ้ย ใช่ป่าวะเฮ้ยใช่กูอยู่แถวนี้เฮ้ยแต่ไปไปมันอยู่แถวนี้แต่มันอยู่แถวนี้ไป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 
เอ้ยใช่ อุ้ย แต่กูเหยียบแก้ว ไปแล้วกดสับ
แต่มามาแถวนี้ต้องวิ่งก่อนวิ่งแล้วไม่อยู่
ไม่อยู่ไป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 เหยียบแก้ว
เฮ้ยอ๋อคุณนึกว่าตัวอะไร
ไปหาพระเพชร
กลับไปหาพระเพชร โอ้ยไอ้เหี้ยเหยียบ
เฮ้ยเสียงแก้วเหรอมันทำไมพวกเราชอบเหยียบแก้วกันจังวะ
เพราะว่าเราไม่ชอบแก้ว เฮ้ยมามาแถวนี้มามาแถวนี้
อุ้ย กูเดินผ่านกูเดินตัดหน้ามาเลย
อยู่หน้าลงอยู่หน้าร้านนะอยู่หน้าร้านผมแอบอยู่หน้าร้าน
มามาขายร้านละ
ขายร้านขายเลยขายร้านเลย เดี๋ยวผมดูให้
โอเคโอเค โอเคผมขายเสร็จละ
โอเคขายเสร็จแล้วเราก็ต้องทำไงต่อกลับไปห้องไหม
กลับไปห้องเหรอไป
อืม
อย่าตายนะ
เออไม่ตายหรอก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
จุกจุกจุก
กูเนี่ยจะตาย
เดี๋ยวปาดขายร้านให้
เกียร์ตู้อยู่ไหนเนี่ย
อยู่แถวนี้แหละ
โอ้โห ขอโทษครับผมไม่ทัน
อ้าว
ไอ้เหี้ยกูตาย
คุณพี่ แล้วคิดว่าคนเดียวมันจะเล่นไหวไหม
อุ้ยแต่เราผ่านมาขนาดนี้แล้วด้วยมันใกล้เช้าแล้วแหละ เหี้ย
คิดว่ามันจะสองนาทีต่อชั่วโมงหรือไง
ไม่ใช่ แป๊บเดียวแป๊บเดียว
เฮ้ยแต่มันไม่มาแถวเนี้ยเฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยมาห้องอาหาร
มาก็ไป มันผ่านท่อได้ไหม ไม่ได้หรอกมั้งเออไม่ได้ ทำทำอะไร
ไม่รู้
มันข้างอะไรของมัน
ข้างขี้ข้างติดยา เนี่ย เอ ไอ แม่งมองทางนี้ตลอดเลย มองไม่เห็นมองไม่เห็น
เฮ้ยมัน ระวังเฟซดีนะเออ
พี่ชายผมไม่กลัวหรอก เงียบๆไว้
โอเค
เราต้อง เดินอย่าไปช้าๆเราต้องไปค่อยไปค่อยไปเว้ย
ค่อยเล่นค่อยเล่น เงียบเงียบเงียบ
ใจเย็นดิ
เออ อืม ไปขายร้าน
ใครละใครละ เนี่ยแค่แคมตรงนี้เว้ย
เออแคมป์ตรงเนี้ย
ไม่อยู่ห้องหรอก อยู่ห้องทำไม
เอออย่างนี้ดิวะ
เฮ้ย โอ้โห มันเกือบเข้าห้อง chicken แล้วนะ
ฮะ chicken
chicken ก็ เอ้ยทุยไม่ใช่ kitchen
kitchen
kitchen kitchen ตกสับ <laughs> มาแล้วมาแล้ว
chicken <laughs> ไก่อะ ถึงมา
ถอยเลยฮะ ถอยระหว่างจะเรียห้าหนึ่ง มันพูดลิ้นพันถุย ถอยมาระยะหนึ่ง มันอยู่แถวนี้ มันอยู่แถวนี้ มาแล้ว มาแล้ว อยู่ตรงนั้นแหละ อยู่ตรงนั้นแหละ bonnie ก็ไปอยู่แถวนี้ด้วยสุดยอดแหละ
ไป มันเดินอ้อมแล้วเนี่ย
ขี้เดินอ้อมอ่ะ
คือสามารถทำให้มันแบบมุดท่อได้นะ
อย่าเลย แค่ตัวเดียวก็มุดท่อกูจะเหนื่อยแค่ไหนแล้ว
ไฟจะดับปะมันกระพริบ
ไม่ชัวร์
น่าจะใช่นะ
เนี่ย <laughs> เหมือนมัน เหมือน มันเหมือนมันสะกดรอยตามอยู่อะ
อยู่อย่างเงี้ย
เฮ้ย
เออชิบหายอ๋อ
ชิบหายแล้ว เอ้า โอ้โห มีตายเลยอย่างงี้
รีบไปรีบไปรีบไป แก้ว ระวังระวัง เดี๋ยวผมดูให้ตู้อยู่ไหน
เจอฟิว เจอฟิว
ข้างหน้ามีฟิลฟิลฟิล
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ฟิลฟิล
โอเค โอเค
แก้ว เกือบ
สแกล เฮ้ย อะไร เฮ้ย
เฮ้ย
หกโมงเช้า
ผ่านมาเฮ้ย
สวย เอา
โอ้โหคืนแรกมันง่ายเหลือเกิน
ง่ายเหลือเกิน โห สี่รอบเลยนะ
โอ้โหอย่างนี้ <laughs>
โอ้ โห เล่นขี้มุกไหลอะ เฮ้ยมีแอนิเมชันด้วย
เฮ้ย แบบ แอนิเมชัน
เฮ้ย
เราจะได้ออกจากร้านแล้วเหรอใครเรียก
เสียงหัวเราะ เฮ้ย โกลเด้นเฟรดดี้
ฮะ ไม่ใช่โกลเด้นเฟรดดี้ธรรมดาปะ อ๋อหาย
ชัวร์เลย
เอาไปไหนวะ
คุณแน่ใจใช่ไหมว่ามันจะอยู่ตามสุดหลักเกมผี
ข้างหลัง <laughs> อุ้ยเหี้ย
เฮียตกใจหมดเลย เฮีย
มีคืนสอง
มีคืนสอง โอ้โห next night ไม่ไหวจริงๆ
ไม่ไหวครับทุกคน
ไม่ไหว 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 คือแบบค่า sanity ลดลงเหลือศูนย์แล้วก็
อ่า มีอะไรจะบอกไหมคุณแทน
ก็สำหรับวันนี้ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ถ้าเกิดยอด ยอดของคลิปนี้พุ่งทะลุถึงประมาณเกิน ห้าร้อย แล้วยอดไลค์ประมาณถึง หนึ่งร้อย ผมทำต่อแน่นอนครับ แล้วก็ผมจะพยายามหาเวลาลงคลิปให้ได้นะครับ ถึงจะติดงานก็เถอะครับ แล้วคุณเปาอ่ะ
ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม